ไม่ใช่
แกะมาแล้วเป็นโซดา
มาแกะออกมาเป็น องค์หนึ่ง
แป๊บนึงเช็คก่อน โอเค กูอ่านไม่ออก
คืออ่านไม่ออก
มึงควรเรียนบ้างถามจริง
อ่านนี่ไงหนึ่งเทซองแดงสองเทซองเหลืองสามเทน้ำจบ เนี่ย
ความจริงมึงไม่ต้องดูก็ได้มึงไอ้ยี่ดิ ไม่ต้องดูก็ได้มึงไอ้ยี่มึงโอ้ยควายไอ้นี่อยู่เอา
เฮ้ยเราต้องทำตามสูตรเพื่อความเจ้มจนไว้เลย
เจ็บจนพอ
พ่อกูกับพ่อมึงก็คนเดียวกันไม่ใช่เหรอ
เทียบผมขาวๆนี่คุณเนาะ
ผมเป็นเจ้าคุณ
พอ
ไอ้เหี้ย
พอ
ไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ยของโคตรดีอ่ะไอ้เหี้ยจริงนะเว้ย ลองดิ
รอเอง
โคตรมืด
มึงว่ายังจะถ่ายเนาะคือไม่เอาตามจริงนะ ไอ้เนี้ย อันนี้เว้ย คือมันไม่เหมือนเบียร์ไอ้เหี้ยมันเหมือนเยี่ยว ไอ้เหี้ยมึงดูดิไอ้เหี้ยมึงเยี่ยว
นี่นี่อูอร่อยเลยอู
เบียร์วนติน
ผมเลยผมเลยอูอร่อยอร่อย ปกติเขาบอกว่าเรียเบียร์มันหวานใช่ไหมเนี่ยหวานของจริงเนี่ย
เบียร์สังเคราะห์ รสชาติมันก็ขนมเป๊ปซี่
ก็แบบก็14อ่ะ
แล้วไม่แตกต่างเหี้ยกันเนี่ย
ที่เบียร์ มึงเปิดไฟถามแม่มึง
น้อง
เปิดไฟถามแม่มึงไงเหี้ยนี่
ๆน้องๆหนูๆครับจำไว้นะครับอายุยังไม่ถึง19มึงหัดเด็กเบียร์นะครับไอเด็กเหี้ย โอเคกูเลยเหี้ยมึงจำจากใครมาเนี่ยไอเหี้ยเด็กเบียร์เนี่ย เฮ้ยแต่มันก็เย็นนะ
มันก็เย็นเลย
เหี้ยนี่มึงแดงหมูโคตรเร็วเลย
หมอตี ตาบอกลาเลย บอกลาเลยจะทำใช่ปืนข้ามเป็นตีตอนนี้ไปบอกตา อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยดิ
ประวัติถามหายอ่ะ
เล็กแดกไหม
น้ำตาล 84%
เอามา มอตี้ กินเอง
ถ้ามึงไม่อยากกินกูแดกเองก็ได้อี
ไอ้เหี้ยมึงดูดิโอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยแม่
เหี้ย ตึง
ไอ้เหี้ยดูดิมันเหลืองอ่ะมันเหลืองไอ้เหี้ย
อะไร
มันเหลืองอ่ะ
เหี้ยเหี้ย
มีมาสั่งเคาะบอกแล้ว
ไอ้เหี้ยสังคอยเลย
ลายแบบอะไรแบบ วันนี้มาม่าที่ดีไม่ใช่ตรงนี้จะเป็นถัดไปกูชี้ตรงไหน
มาม่าก็มาม่าสี่ห่อครับโอ้ยเหี้ย
วันนี้มาทำมาม่า อะไรนะ มาม่าชีส
มาม่าเกาหลีชีส ช่างแม่งอ่านเกาหลีไม่ออก
อ่านเกาหลีไม่ออกอ่ะงั้นตัดไปตอนทำเลย
ปัญญาอ่อน <laughs> ได้วะ
หม้อนี้ไม่ใช่โฮลิคิงแต่เป็นโฮลิเกะ ต้มสองหม้อดีกว่าหม้อเดียว เหมือนกับที่พ่อ
เคเคเค เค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  เคเคเค เค ไม่ต้องพูดมึงนะที่ พริกสดๆนะผมโอ้พริกซีดนะครับผมโอ้ ซีซาร์ ซอสซีด กูถามพี่ไม่ใช่
จบ แก้ปัญหาอะไรเหี้ยสบายตากูขึ้นเยอะ
ไม่มึงอย่า
ที่จุดอ่ะ
เออนั่นๆตรงนั้น what the fuck
หมายถึงที่จุด
ฮะ
ช่างมันเถอะ
เน้นลง คุยเหี้ย ปัญญาไม่แค่นี้เหรอ
ก็ทำเองแต่แรกก็จบแล้วป่ะ เออ คลิปนี้ถ่ายทุกปีแต่คุณภาพเหมือนเดิม
เพิ่มไตหมู ดาว
เราจะต้มรวมกันเลยไหม เราต้มรวมเลยเนาะเออไอ้เหี้ยง่ายง่ายดี
มาไม่รวม
รวมเลยรวมเลย
พ่อ
ต้มรวมเลยดู เหี้ยเลยกูจีกันนี่อยู่
มันหายไปไหนหนึ่งอันวะ
เข้าใจป่ะ เนี่ยเจอแล้วหนึ่งอันแต่อีกงานกูไม่รู้
เอาชิบหายแล้วขี้หายยันแม่
อย่าบอกนะว่าตอนที่ผลิตโรงงานเขา
ชิบหายละ
อย่าบอกนะว่ามีไอ้เหี้ยบางตัวแม่งแอบ
จิกชีสเข้าไปให้มันชีสออกเลย
ดูแววแล้ว
เอา คือมึงเอาราคาลดมาเอ้ยลดราคามาอยู่นี่เห็นไหมไม่คุ้ม และคนที่เป็นแบบมีไอ้โง่คนหนึ่งในที่พวกมึงอะไปซื้ออะแล้วไม่ได้คิดอะ กูคำนี้เว้ย
เว้ย
ไอสัตว์ โอ้เพิ่ม ให้มันร้อนนิดนึง
คุณภาพแต่ละปีไม่เท่าเดิมอะคือแม่ง
ไม่หมอเปลี่ยนใหม่เว้ยจากหมอสแตนเลสแบบ หมอสแตนเลสแบบโสกังไว้เฮียตอนนี้กลายเป็นหมอสแตนเลสโคตรพ่อโคตรแม่กังเฮีย ไฮไลท์เมื่อกี้ไม่ถ่ายไว้เฮียแม่ง ไฮไลท์ด้วยเมื่อกี้เนี่ยอู้ ใช่แม่งเหรอเฮีย
เผ็ดนะ อย่าลองว่ามันเผ็ด
ใส่แม่งให้หมดเลยเฮียมันจะได้ร้องไห้
เออ เคสารละ
ใส่ตรงนี้แล้วกัน
เลขพี่เรียบ โอ้ยที่มันลายเกือบจังวะเนี่ย
อย่าหักนะมือ เสียวไอ้เหี้ยแม่ง
กูจะเสี่ยวพวกมึงเนี่ย
โอ้โหล่วงไปแล้วมันล่วงไปแล้ว
น่าจะ ใจเย็นไอ้เหี้ย
มันไม่ล่วงหรอก มันไม่ล่วง
ได้แล้ว
แมงเผ็ดเยอะ
ใส่ไป มาไฮไลท์ เอ้ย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  ล้างเหี้ยอะไรมึงเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ก็ล้างนี่
ล้างหาพอง
มาล้างโอเคได้นะ
โอเค
ไว้ไว้แกเพื่อนๆนี่
มัน กูถามจริงนะ มันไม่ไปคาบซะหน่อยเหี้ย
มึงลองแตะดีๆมันจะมีคราบมันอยู่นิดหน่อย
เอาช่างมันเถอะ
เอาสองอันพอ
อย่าเอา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 
ไอ้เหี้ยนี่มึงต่อยกับน้อง เอ้ยใส่ซอสที่ก่อน
ไม่ใส่ชีสก่อน
อ่ะตามใจมึงอ่ะ
เหี้ยดิ
บ้านมึงไม่ใช่บ้านกู
โอเคงั้นใส่พริกก่อนเลยทุย
เอาหวย มึงจะเอาอย่างไร
บอกเลยเหี้ย
ขี้แตก
โซเดียม โซเดียมตึงๆพร้อมกับขี้อยู่
เอาตาม เอ้ยเสียดายน้ำวะว่าจะไม่จะเอาไปเทใส่ตัวมีจอ
รับรองไอ้เหี้ยเจมส์ มึงกินไม่ได้เว้ย
โซเดียมแดงไอ้เหี้ย
ไม่พริก
โว้ย
พอมั้งพอแล้วมั้งเหี้ย
เฮ้ยใส่หมดเลยกูควยเลยสัตว์
กลัวเค็ม
ไม่ ก็คนตะกล้องอะไรมันจะกินได้ปะวะ แม่ง
ไม่เป็นไรเหี้ยนี่มันแดกกินได้เยอะเออมันแดกส้มตำอีสานเลยนะเว้ยเออ
เลย ไอ้แกะดูหน่อยเหี้ยกูลองชิมดูสักหน่อยจะชิมพริกหน่อย
อยากตายเหรอ
เค็มๆหวานๆเนี่ย แล้วก็เผ็ดนิดๆมันควรจะเผ็ดนิดๆอะไรเหี้ยกูจิ้มนิดเดียวเอง โอเคคุย หรือเขาเรียกว่านรกอ่ะ
มันจะเผ็ดน่ะ
ใช่ผิดมากเลยบุก
เผ็ดมากเผ็ดขี้แตกขี้แตนแล้วก็แบบไอ้เหี้ยแบบ
เราจะนอนไหนคืนนี้
รสชาติของชีสอีก รสชาติของขี้รสชาติของชีสไอ้เหี้ยแล้วก็ขี้มาเว้ย
โอเคงั้นกูจะไปต้มมันที่รอ
ตรงหัก
เอากูแดกหมดไงเฮียโซเดียมแดกตายหาหมดเลยนั่น
มึง โอ้ยอย่าเพิ่งแดกไอ้เหี้ยไว้แดกตอนเช้าไอ้เวร กูจะพูดยังไงกูไม่รู้เหมือนกันเนี่ย ว้าวสุดยอดไปเลย อืม อืมอืมงมงมงม
เจป้า
งมเจ็บไปเยอะมึงกินไม่ได้ <laughs> เผ็ดเหี้ย ไอ้เหี้ยน้องมันจะกินเหรอไอ้เหี้ย แม่ง
ไม่
สี่
หลานมึงไอ้เหี้ย
นั่นแหละ กูเรียกว่าน้อง
เหี้ยตามแต่ไม่กินหรอก
ไม่
เหี้ย
เห็นไหม
พอใช่ไหมมึงมีโอ้โหทั้งเบาหวานทั้งโซเดียมไอ้เหี้ย
นี่เราทำไมไม่ให้น้องไปกินนั่นน่ะ
ไม่ต้องถ่ายก็ได้มั้ง
ถ่ายมือ เนี่ยโอ้ไฮไลท์ด้วยไฮไลท์ไอเวน
ทีแรกมึงยังไม่อยากถ่ายเลย
มากูชินละ นี่นะผม โอ้เด็กวิญญาณมันก็อร่อยแล้วดูดิ เย้ จบ
มันให้กินน้ำนะ
โคตร เผ็ดชิบหายเลย
มันไม่ให้กิน
กินกินกิน
ไอ้เหี้ย
น้ำนะ ไม่ให้